การเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนของคนไทยด้วยก็ชักชวนกันผ่อนคลายความเมื่อยล้าด้วยการตั้งวงเต้นกำรำเคียวการเต้นกำรำเคียวมักเริ่มเล่นเพลงเกี่ยวข้าวก่อนเสมอ เต้นกำรำเคียวเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่เก่าแก่แบบหนึ่งของชาวชนบทซึ่งสันนิษฐานว่าเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นครั้งแรกที่บ้านสะทะเลตำบลสะทะเลอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์แต่เดิมชาวบ้านเรียกการเล่นนี้ว่าเต้นกำแต่กรมศิลปากรได้ไปถ่ายทอดและนำไปเผยแพร่ก็ได้เพิ่มคำว่ารำเคียวต่อท้ายจึงทำให้ประชาชนทั้งหลายรู้จักการเต้นแบบนี้ในชื่อของเต้นกำรำเคียว รายชื่อนักแสดงนะคะ หนึ่ง เด็กชายทวัฒน์รักชาติไทยชั้นป หนึ่ง ค่ะ สอง เด็กชายปรเมศบัวขำชั้นป สี่ ค่ะ สาม เด็กชายธนากรรื่นรมชั้นป ห้า ค่ะ สี่ เด็กชายบุญบารมีรื่นรมชั้นป ห้า ค่ะ ห้า เด็กหญิงเพชรพลอยน่วมสิริชั้นป หก ค่ะ หก เด็กหญิงสริสรางามเผือกชั้นป หก ค่ะ เจ็ด เด็กหญิงปิยวรรณบานชื่นชั้นป หก ค่ะแปด เด็กหญิงรัชดาพรดารารักษ์ชั้นป หก ค่ะ เก้า เด็กหญิงสิริพรทองแท้ชั้นป หก ค่ะ และสิบ เด็กหญิงณัฐนิชาปานอุรางชั้นป หก ค่ะ ควบคุมและอำนวยการฝึกซ้อมการแสดงโดยนางพจนาณพัทลุงผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจียเสงมีคุณครูเอกลักษณ์เปลี่ยนแก้วคุณครูพัชราอะพัชชาดาธนวิริยาพรคุณครูเพ็ญจันทร์สถิตธรรมและคณะครูโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจียเสงเป็นผู้ควบคุมการแสดงค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับการแสดงชุดรำเต้นกำรำเคียวค่ะ
เชิญชมครับ ออเลสออเลสตอนที่เป็นดอกไม้แบบนี้ยื่นตรงไปเลยนะ ไม่ต้องเอียงนะ ยื่นตรง
มากันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่มามาหรือมา แม่มา มาเถิดนะแม่มามาหรือมาแม่มา มาเถิดแม่นุชน้องพี่จะเป็นทองให้น้องเป็นปี ไปสริตติดทอดน้ำแห่งน้ำยอดที่ตรงลิ้นปีมาเถิดนะ แม่มามาหรือมาแม่มามาเต้นตังยำยา กันในนานี่เอ้ยเอ้ย เอ้ยมาเต้นตังยำยา กันในนานี่เอ้ย ไปกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยอาแม่ไปไปหรือไป แม่ไป ไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพร ไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพรไปชมชะนีผีไพร เล่นที่ในดงเอ๋ยเอ๋ย ไปชมชะนีผีไพร เล่นที่ในดงเอ๋ย เดินกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่เดินเดินหรือเดินแม่เดินยามเช้าขึ้นโคกเสียงโคระดกมาร้องเลิน ยามเช้าขึ้นโคกเสียงโคระดกมาร้องเลินจะชวนน้องไปท้องเลินชมเล่นในเพลินใจเอ่ยเอ่ยใจเอ่ยจะชวนน้องไปท้องเลินชมเล่นในเพลินใจเอ่ย นางเอ๋ยเอ๋ยราแม่รำรำรำแม่รำแม่ใส่เสื้อเนื้อดีและแม่ห่มแต่สีดอกคำใส่เสื้อเนื้อดีและแม่ห่มแต่สีดอกคำน้อยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ยเอ่ยเก่าเอ่ยน้อยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ย เอ๋ยกันเอ๋ยมา ต่างคนต่างรำกันเอ๋ยเอ๋ยราแม่รอนรอนรอนแม่รอนชัดชาชาชัดชาชัดชาชาชาชัดชา รอนรอนแม่รอนชัดชาชาชาชัดชาชัดชาชาชาชัดชา รอนรอนแม่รอน รูปร่างมันนางระบำแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างรอน รูปร่างละมันนางระบำและแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างรอน อ่อนแอนแขนอ่อนรูปร่างมันอ่อนรำเอ๋ยเอ๋ยรำเอ๋ยอ่อนแอนแขนอ่อนรูปร่างมันอ่อนรำเอ๋ย
ของเขายาวอย่าง ดูออกเลยใครมองกล้องแสดงว่าจำท่าไปแล้วไป
<laughs>
ตบมือสิครับนี่เป็น นาฏศิลป์นะครับจากโรงเรียนท้ายหาดพลอยเจเสงนะครับ
ค่ะ
และก็เด็กๆส่วนใหญ่จะเป็นลูกศิษย์ของคุณครูเอกลักษณ์เปลี่ยนแก้ว
ใช่แล้วค่ะ
โรงเรียนนาฏศิลป์นาฏศิลป์ไทยบ้านครูเก่งอยู่ที่ตำบลบางกระแตกนะครับมีลูกมีหลานดีก็ ส่งไปเรียนได้นะครับ ครับ
<laughs> ดูเด็กๆ เด็กๆ อ๋อ สวัสดีค่ะอ่ะปรบมือให้น้องๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เก่งมากๆเลยนี่เป็นชุดการแสดงสำหรับวันนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็สุดยอดนะคะ เมื่อวานนี้กระตั้วแทงเสือแทงกันมันเลยนะคะทุนเลยอยู่บนเวทีนะคะ สุดยอดมากๆค่ะ
สำหรับมีทุกงานครับงานบวชงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่เรื่องนี้ต้องมีครับ
ค่ะ
เจ้าของรถทะเบียนหกกไก่บใบ